วัตต์
จ้ะ
แอร์ตัวหนึ่งประมาณ1,500 1,200 1,300ถ้าแอร์9,000ก็ประมาณ900 วัตต์อะไรประมาณเนี้ยมันก็อยู่รับโหลดพวกตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้ได้อยู่ไม่เกิน
จ้ะ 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 จ้ะ
1,800 วัตต์หุงข้าว
จ้ะ หุงข้าว
นะครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เหมือนเปรียบเหมือนเครื่องยนต์อันนี้เหมือนถังน้ำมันถ้าถังใหญ่
จ้ะ จ้ะ น้ำมัน จ้ะ
มันต้องมีน้ำมันมาเติมมันถึงจะใช้งานได้ทีนี้ตัวนี้คือกล่องควบคุม
จ้ะ ค่ะ กล่องควบคุม
กล่องควบคุมก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เบรกเกอร์
เบเกอร์
นะครับ ตัวแรกนี่ที่สายแผงมานี่คือเบรกเกอร์ของไฟระบบชาร์จ
จ้ะ
มาจากแผง ตัวนี้เป็นกันฟ้า
จากแผง กันฟ้า
ครับ ตัวนี้เป็นชิโน ชิโนก็ป้องกันการช็อตการอะไรป้องกันอีกที
ค่ะ
ทีนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟบ้านตัวนี้ไว้เปิดตอนมีไฟเครื่องผลิตแล้วก็เปิดไฟ
จ้ะ ไฟบ้าน
ตอนแรกเราปิดไว้ก่อน
นี่เปิดไฟแผงมาแล้ว
อันนี้จบนะครับ ส่วนนู้นก็เป็นแผง อันนี้จบส่วน
แผง อืม
อุปกรณ์ก็ประกอบด้วย4อย่าง
สี่อย่างค่ะ
ครับแผง เครื่อง
อืม
แบต
แบบ
ส่วนควบคุม
คุม
4อย่าง
สี่อย่างแล้วก็
ครับ ขั้วก็ตามนี้เนาะ
ค่ะ
บวกลบตามนี้ อันนี้ส่วนทีนี้มาส่วนอินเวอร์เตอร์
อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นไฟเข้า อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับไฟบ้านนี่ไว้เติมตอนชาร์จ
เข้า อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีไฟบ้านไม่ต้องใช้
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไฟ AC out คือไฟออกไปใช้งานหลังจากเปิดเครื่อง
เอาไปใช้งาน
ตัวนี้เป็นตัวที่รับพลังงานจากแบตเพื่อจะไปทำให้เครื่องมีไฟบ้านออกมา
ค่ะ
ครับ ส่วนนี้เป็นไฟเติมมาจากแผง
ไปเติมมาจากแผง
นะครับ คือส่วนนี้
นี้นะคะ
สวิตช์ปิดเปิด
เปิด
สวิตช์ปิดเปิดจะ